แหกปากพากคลิปนะทุกคนจ๋าเออ มา มารอรุนพร้อมกันนะวันนี้นะไดโนเสาร์เขาจะแจกโอ้โหเต็มหน้าไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งอย่างสุดเลยว่ะทุกคนโอ้โหเต็มหน้าแม่งมาดอกเดียวเลยเงินรางวัลก้อนโตนะจ๊ะอยู่ที่หกร้อยสิบสองบาทกันเลยทีเดียว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำสิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับน้องมุกหมวยคนเดิมอีกเช่นเคยแล้วนะคะวันนี้น้องจะพามาเล่นเกมไดโนเสาร์นะจ๊ะทุกคนจ๋าอาณาจักรจูราสสิกอะไรนี่แหละนะทุกคนนะเกมสล็อตของค่าย พี จี นะอ่าวันนี้น้องพกจะไม่ได้อะไรอ่ะเพิ่งเปิดเข้ามาทุกคนอ่ะเปิดเข้ามาก็ได้ scatter เลยเหรอ oh my god นะเออมาวันนี้น้องพกจะไม่ได้ สองพัน บาทนะคะน้องเล่น bet ไปตาละยี่สิบกันเลยทีเดียวโอ้สวยไม่ไหวนะเลิศไม่ไหวนะอะไรวะเปิดเข้ามาแม่งได้ scatter เฉยเลยอะทุกคนจ๋าสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของน้องนะคะเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของน้องนะคะทุกคนค่ะน้องลงคลิปให้ดูทุกวันนะคะอ่าน้องสร้างคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิงสนุกสนานกันเท่านั้นนะจ๊ะ อ่ะแม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะมันมีได้มีเสียนะแต่ถ้าใครสนใจอยากจะเล่นตามนะคะสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะอ่ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะถ้าตามน้องมานะอ่ะแล้วเราก็ไปรอรุ้นกันเลยนะว่าวันนี้น้องไดโนเสาร์ของเราเขาจะแจกให้เราหรือเปล่านะก็ต้องแจกแล้วแหละเนาะทุกคนเนาะโอ้โหเปิดเข้ามาแม่งก็ได้ scatter เลยอะเลิศไม่ไหวปังไม่ไหวอะเกินปุยมุยอะอ่ะอ่ะมารอรุ้นพร้อมกันนะตัวคูณก็คูณให้เรื่อยๆนะอ่ะอ่ะเลิศไม่ไหวเลิศไม่ไหวนะอ่ะมา อ่าจบไปแล้วการหมุนฟรีของเรานะอ่าได้มา สี่ร้อยสามสิบหก บาทก็ถือว่าเลิศอยู่นะทุกคนนะถือว่าคุ้มอยู่นะเปิดมาดอกแรกก็แจกเลยนะทุกคนจ๋ามามารุ้นพร้อมกันเลยทีนี้ว่าเขาจะแจกให้เราอีกหรือเปล่าว่าเขาจะแตกให้เราอีกหรือเปล่านะรอบนี้นะ อ่าเราก็ชอบเปิดหมุน auto กันอยู่เรื่อยนะทุกคนนะฮะขี้เกียจจะหมุนเองไม่ไหวนะจ๊ะ อ่า scatter ไม่ลงมาอีกรา โอ้โห scatter มาหลอกล่อหน้ามากเลยอะ โอ้โห โอ้โหเงียบว่ะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะน้องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคนจ๋าอ่า มีแต่ความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะโอ้โหเต็มหน้าสวยสวยดิ อือหือสวยไม่ไหว โอ้โหมาสวย ดอกนี้สวยเลยนะ ดอกนี้สวยเลยนะทุกคนนะ พกทุนมาที่ สองพัน บาทนะ วันนี้เราจะได้กลับไปที่เท่าไหร่ หรือว่าเราจะได้ทุนคืน หรือว่าเราจะได้กำไรนะ อ่ะ เรามารอรุ้นพร้อมกันนะจ๊ะทุกคนจ๋า มันมีได้มีเสียนะจ๊ะทุกคนจ๋า อ่ะ เราไม่ซีเรียสนะ เราไม่ซีเรียสนะ อ่ะ มา โอ้โห ยังเงียบ โอ้โห ยังเงียบอยู่นะทุกคนนะ ยังน้อยอยู่นะ อ่า อือหือมา อือหือ ไม่มาเรื่อยๆล่ะ อือหือ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปน้องแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันเยอะๆนะจ๊ะ น้องจะได้มีกำลังใจในการแหกปากพากย์คลิปนะทุกคนจ๋า เออ มา มารอรุ้นพร้อมกันนะวันนี้นะ ไดโนเสาร์เขาจะแจก โอ้โห เต็มหน้า ไอ้เหี้ย เมื่อกี้แม่งอย่างสุดเลยว่ะทุกคน โอ้โห เต็มหน้าแม่งมาดอกเดียวเลย เงินรางวัลก้อนโตนะจ๊ะ อยู่ที่หกร้อยสิบสองบาทกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ รอบนี้ของเรานะ เออ ปังไม่ไหวนะ ปังไม่ไหวนะรอบนี้นะ อ่ะ เรามารอรุ้นกันเรื่อยๆเลยค่ะ ว่าเขาจะแตกให้เราอีกเท่าไหร่นะ เขาจะแตกให้เราเรื่อยๆหรือเปล่านะ ฮะ ตอนนี้น้องเล่นอยู่ค่ายยูฟ่าเจ็ดสิบเจ็ดนะจ๊ะทุกคนจ๋า ฝากถอน ฝากขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยนะจ๊ะ ฝากอัตโนมัติถอนอัตโนมัติทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะทุกคนนะ เอามา มา หมุน auto ไปต่อเลยนะคนนะ เรายังไม่พอแค่นี้ โอ้โห scatter แม่งมาแค่สองตัว อ่า มาเรื่อยๆ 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 ยังไม่พอแค่นี้นะจ๊ะ ยังไม่พอแค่นี้ เอามาเรื่อยๆ น้องยังไม่พอแค่นี้นะทุกคนนะ เราต้องไปต่อนะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ เออ มา มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆนะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นตามน้องนะจ๊ะ สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋า รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะ เออ มาดี เรามารอลุ้นพร้อมกันนะทุกคนนะ ว่าวันนี้เราจะได้กำไรหรือเปล่านะ หรือว่าเราจะได้ทุนอันนี้ก็ไม่รู้นะ อะ อะ มาเล่นเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะจ๊ะ อ่า วันนี้พกทุนมาเยอะด้วยนะวันนี้ โอ้โห มาดีมังกร โอ้โห ยัง ยังได้อยู่เหรอ ยังได้อยู่เหรอแบบเนี้ย ไอ้เงียบ เงียบ โอ้โห อื้อหือ โอ้โห นานๆทีมานะทุกคนนะ มาดี scatter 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 ไม่ลงให้นะทุกคน โอ้ย วิรอบนี้ลงพร้อมกันเลยทีเดียวนะ เออเลิศไม่ไหวเลิศไม่ไหวนะเออ scatter ลงพร้อมกันสี่ตัวเลยนะทุกคนจ๋ามาแล้วก็เริ่มเลย เริ่มหมุนไป อ่ารอบนี้เขาต้องแจกแล้วแหละ รอบนี้เขาต้องแจกแล้วแหละรอบที่สองแล้วนะ อ่าเงียบยังเงียบอยู่นะจ๊ะยังเงียบอยู่นะ อ่าบวกบวกเพิ่มไปอีกนะ การหมุนฟรีของเราบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะจ๊ะ อ่าดูกันเรื่อยๆดูกันเรื่อยๆเลยนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้กำไรหรือเปล่านะ อ่าเงินรางวัลก้อนโตของเรามาแล้วนะจ๊ะการหมุนฟรีของเรานะอ่าอยู่ที่เท่าไหร่อยู่ที่เท่าไหร่อ่าอยู่ที่หกร้อยแปดสิบหกบาทกันเลยทีเดียวนะคะถือว่าเลิศอยู่นะเลิศอยู่นะน้องบอกจะมาที่ สองพัน บาทตอนนี้ได้มา สามพันสามร้อย นะคนจ๋าอ่าถือว่าเลิศไม่ไหวถือว่าปังไม่ไหวนะเกมไดโนเสาร์ของเรานะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะจ๊ะกดติดตามกันมาเยอะๆเลยนะจ๊ะอ่าแล้วใครสนใจอยากจะเล่นเกมตามน้องนะคะสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะเออเงินรางวัลก้อนโตเราก็มาอีกแล้วที่หกร้อยบาทกันเลยทีเดียวนะคะ อ่ามาดูซิว่าเงินรางวัลรวมเราอยู่ที่เท่าไหร่นะจ๊ะ เงินรางวัลรวมอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสอง นะคะน้องพกจะไม่ได้ สองพัน บาทตอนนี้น้องได้กำไรมา หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วนะทุกคนค่ะ อ่ายังไม่หยุดยังไม่หยุดนะอ่าสำหรับคลิปนี้น้องฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคลิปหน้าเราไว้มาเจอกันใหม่นะจ๊ะจะปังจะปัวกว่าเดิมหรือเปล่าอ่ะเรามารอรุ้นพร้อมกันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า